นอบน้อมกราบแทบเท้าเจ้าค่ะท่านอาจารย์นอบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านอาจารย์พิกุลสาริยาผู้เดินมรรคในระดับสัมมาญาณะนะครับในองค์ธรรมนี้ก็ขอ ท่านอาจารย์อธิบายเนาะแล้วก็เล่าให้ฟังเรื่องของวันแม่ที่ท่านอาจารย์ได้ พบเจอนะแล้วก็ผ่านมาแล้ว นะครับเกิดอะไรขึ้นกับท่านอาจารย์บ้างสาธุครับสาธุ
นอบน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะนอบน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ อาการทางจิต ของข้าพเจ้าในวันแม่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็ ข้าพเจ้า วันนั้นข้าพเจ้าก็ เข้าสมาธิตอนเช้า กำหนดออกมาก็เข้าไปน้อมกราบ ขอวิชาดับแล้ว ก็ไปชำระร่างกายที่จะแต่งตัวออกมา ทำงานเจ้าค่ะท่านอาจารย์ อยู่ๆลูกสาวก็บอกว่าเฮ้ยแม่จะไปทำงานแล้ว หนูให้แม่กับพ่อนั่งโซฟาก่อนได้ไหม ข้าพเจ้าก็งง นั่งก็นั่งพ่อมานั่งแม่มานั่งเขาก็ไป เอา เขาซื้อบ้านได้ใบโฉนด2 ใบ แล้วเขาก็ซื้อทอง ให้คนละเส้นเจ้าค่ะท่านอาจารย์ นี่เขาก็เอามาเขาก็กราบลงเท้า พ่อเขาแล้วก็มากราบเท้าของข้าพเจ้า
ซื้อบ้านที่ไหนเนี่ยท่านอาจารย์สาธุ
ก็ นอบน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ซื้อบ้านที่ไหนท่านอาจารย์
ซื้อบ้านที่ ซอยมาด2หนองใหญ่อยู่พัทยานี้แหละเจ้าค่ะท่านอาจารย์
โอ้โหสาธุก็มีบ้านอยู่ที่พัทยาแล้วเนาะ ไม่ต้องไปเช่าไม่ต้องไปเช่าอยู่เนาะ
สาธุเจ้าค่ะ
สาธุก็เป็นเรื่องดีนะครับ แล้วก็เหตุการณ์เป็นยังไงต่อครับ
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะท่านอาจารย์ พอเขาบอกให้นั่งให้อะไรข้าพเจ้าก็คือ อันนั้นก็ดับผัสสะอยู่แล้วเจ้าค่ะคือไม่ได้ขาดช่วงอยู่แล้วก็ ดับผัสสะเจริญองค์มรรคและมรรควิธีสี่องค์ธรรมดูว่าเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็ดู ว่าเขาก็ไปเอาเอกสารเอา โฉนดออกมาจัดเป็นชุด แล้วก็ไปเอาทองออกมาเอาอะไรออกมาทีนี้พ่อแต่สำหรับบุญชูข้าพเจ้าไม่รู้ว่าเขาดับหรือเปล่าเจ้าค่ะท่านอาจารย์แต่ข้าพเจ้าก็ดับเจริญองค์มรรค เดินมรรควิธีสีองค์ธรรมอยู่ พอเขามากราบลงพ่อเขาแล้ว ก็เอาใบโฉนดให้กับทองให้แล้วก็มากราบเท้าข้าพเจ้าก็เอาโฉนดให้แล้วก็เอาทองให้ พอบุญชูได้รับโฉนดกับทองร้องไห้โอ้ยยังกับอะไรโอ้โห ร้องไห้แบบ เป็นฟืนเป็นไฟเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ร้องเสียงดังมาก ส่วนน้องข้าวโพดเอาก็ร้องตามพ่อกอดกันโอ้ย ข้าพเจ้าก็ ใน อันอยู่ ข้าพเจ้าเขาร้องทำไม คือในอาการจิตของข้าพเจ้าไม่มีที่จะกระเพื่อมว่าจะร้องตามหรืออะไร ก็เอ้า มันไม่ออกมาเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็รู้อยู่ว่าเป็นใบโฉนดก็รู้อยู่ว่าทองข้าพเจ้าแต่ก่อนก็ชอบนักชอบหนาอย่างใบโฉนดใบที่บ้านอะไรเงี้ยก็ปรารถนาอยากได้ แต่มันเหมือนเฉยๆเจ้าค่ะท่านอาจารย์ไม่มีความดีใจไม่มีความตื่นเต้นหรืออะไรพอที่จะกระตุ้นข้างในให้หลั่งออกมาได้แล้วก็ ไอ้คุณบุญชูไม่ได้อวยพรลูกเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์มัวร้องอยู่นั่นแหละกอดกัน ลูกพ่อเก่งจังเลยอะไรเงี้ยก็พูดไปทั้งร้องไห้พูดไม่เป็นเสียงเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าก็ปล่อยให้ร้องจนจบพอจบแล้วข้าพเจ้าก็อวยพรให้เขา
สาธุ
ข้าพเจ้าก็ ขอให้หนูสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้หนู กิจการรุ่งเรืองนะเฮงๆปังๆทำอะไรก็ทำมาค้าขึ้นข้าพเจ้าก็ พูดแค่นี้เขาก็กราบลงข้าพเจ้าก็เอามือลูบหัวเขาแค่นั้นเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุ
ไม่เขาก็คงงงอยู่ปกติแล้วข้าพเจ้าร้องไห้ง่ายมากแต่นี้ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
แล้วเป็นเพราะอะไรท่านอาจารย์ถึงไม่ร้องไห้เลย
มัน เยอะ สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบขอกราบ ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ จับต้องได้อะไรได้ แต่ก็วางไว้ที่เดิมเจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็ไม่ต้องการเอาไปด้วยอยู่แล้ว ก็ไม่รู้จะเอามาทำไมไม่รู้จะนั่นทำไมอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ไม่ได้ไปยึดติดตรงนั้น แต่ก็ หนึ่งก็เป็นองค์อนุสาสนีนี้แหละเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ที่ข้าพเจ้าดับอยู่ แล้วก็ไม่เข้ามาตรงนั้นคือความดีใจอู้ดีใจมากเลยดีใจอะไรเงี้ย ไม่ขึ้นมาเจ้าค่ะท่านอาจารย์ไม่สามารถที่จะ ร้องไห้ออกมาได้เจ้าค่ะ กราบสาธุเจ้าค่ะท่าน
สาธุ อันนี้ก็เป็นการยืนยันว่าท่านบรรลุวิมุตติได้จริง เพราะว่าถ้าผู้หนึ่งผู้ใดบรรลุถึงวิมุตติแล้วเนี่ย นะครับ ก็จะพ้นจาก ชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีการร้องไห้เสียอกเสียใจทุกอกล่ำไห้คร่ำครวญโอ้โหคนนู้นตายคนนี้ตายดีใจหรือไม่เสียใจเสียใจทุกอย่างจะไม่มีตรงนี้ เพราะพ้นจากชาติ ชาติหมายความว่ายอมรับตามความเป็นจริงแล้วก็ต้องอยู่กันภพนี้ชาตินี้จนกระทั่งตายเพราะฉะนั้นความตายจึงไม่สามารถจะมาพาก ความดีใจความเสียใจต่างๆนั่นคือเวทนาทางจิตความสุข ความทุกข์ จะไม่สามารถเล่นงานได้นั่นก็คือสายปฏิจจสมุปบาทจบสิ้น ในระดับนี้ ในระดับวิมุตติแต่ที่ท่านอาจารย์ยังศึกษาต่อยังเรียนต่อเป็นระดับสัมมาญาณะ สัมมาวิมุตติเพื่อเข้าไปสู่ญาณแล้วก็เข้าสู่องค์วิมุตติในองค์10แล้วก็พลญาณ แล้วก็เข้าไปสู่ระบบ มีในสิ่งที่ไม่มี แล้วก็จะส่งสภาวะที่ไม่มีในสิ่งที่มี นะครับถึงจะอยู่กับมัชฌิมาได้อีกระบบ ของพระองค์ในสัมมาวิมุตติ นะครับ พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
ขอบคุณสาธุเจ้าค่ะน้องกราบ
เพราะนั้น
ขอเจ้าค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นองค์ธรรมที่ยืนยันว่าท่านอาจารย์บรรลุจริงหรือไม่จริงถูกต้องไหม
ข้าพเจ้าเข้าใจ สาธุเจ้าค่ะ
โอ้ถ้าเป็นมาก่อนร้องไห้ขี้มูกโป่งไปแล้ว
สาธุเจ้าค่ะ ค่ะเจ้าค่ะท่านอาจารย์
แล้วคุณบุญชูกับ น้องข้าวโพดไม่ถามเหรอ ว่าคุณแม่เกิดอะไรขึ้นทำไมคุณแม่ไม่รู้สึกรู้สาอะไรมาก่อนนี้โอ้โหไม่ได้เลยร้องนำขบวนเลย
สาธุ ต้องกล่าวขอโอกาสเจ้าค่ะท่านอาจารย์ เขาก็มากอดแม่แม่ดีใจไหม
สาธุ
หนูทำได้แล้วหนูซื้อทองให้แม่แล้วก็แม่อยากได้นักได้หนาแต่ก่อน ไปหาซื้อบ้านไปหาถามตรงนั้นตรงนี้แม่เคยอยากได้หนู ข้าพเจ้าก็ ดีใจ มันหนูทำได้ก็เป็นของหนูแหละลูก ข้าพเจ้าก็พูดไปอย่างนี้เขาก็คงงงอยู่แล้วเขาถึงถามว่าแม่ดีใจไหม สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ นะเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นสายปฏิจจสมุปบาทซึ่งเป็นอาการทางจิตเห็นไหมได้จบสิ้นสุด ที่ชาติ เห็นไหมเพราะนั้นจึงไม่มีภพชาติอีกต่อไป ในการที่เราจะไปดีใจเสียใจพอใจไม่พอใจในสิ่งที่ ได้รับณปัจจุบัน นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังเกิดขึ้นอยู่เป็นปกติจนกว่าจะทำกาละ แต่ว่าสภาวะเขาไม่ไปคล้องแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นวิญญาณที่จะ มาทำให้ท่านไปติดไปคล้อง ท่านอาจารย์จะไปติดไปคล้องเองไหมล่ะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาก็ยุติบทบาท นะครับแต่ในส่วนของขันธ์ห้ารูปนามอันนี้เป็นเรื่องของจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างแต่ในส่วนของขันธ์ห้ารูปนามก็ต้อง ยอมรับตามความจริงและต้องอยู่กับเขาไปจนกว่าจะทำกาละ ซึ่งก็จะส่งผล นะครับในการปฏิบัติในการเดินมรรคในระดับสูงขึ้น นะครับแต่ก็จะรู้เท่าทัน อารมณ์จิตมากขึ้น นะครับพอเข้าใจไหมครับแบบนี้
สาธุเจ้าค่ะพอเข้าใจเจ้าค่ะ
มีคำถามไหมสำหรับธรรมนี้ ในการปฏิบัติ
ข้าพเจ้าไม่มีเจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วเจ้า
ถ้าไม่มีอะไรเราก็ ขออนุญาตใช้เวลากับท่านอาจารย์พิกุลสารยาผู้เดินมรรคในระดับ สัมมาญาณะเพียงแค่นี้ก่อนนะครับในสอุปาทิเสสนิพพานธาตุสาธุ
น้อมกราบเทพเท้าเจ้าค่ะท่านอาจารย์นอบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ
นอบน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะสาธุ